เรื่องค่าแรงของแรงงานอยู่ที่เมืองไทยนะทุกคน บ่คิดเลยว่าค่าแรงวันหนึ่งจะได้หลายขนาดนี้ ซึ่งว่าอยากให้คนเข้าใจว่าการที่จะเพิ่มค่าจ้าง หรือว่าค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาทต่อเดือน ต่อวัน หลักๆก็คือจะให้เฉพาะ 10 จังหวัดที่ว่าจะได้ขึ้นค่าแรง จะมีจังหวัดใดแด่นะทุกคน หนึ่งก็คือกรุงเทพ สบายดีทุกคน สบายดี FC หมดทุกคนเด้อที่ว่าเข้ามาชมคลิปของคุณพิมพ์นะทุกคน มื้อนี้ก็บอกเลยว่าเป็นอีกตึมเรื่องหนึ่งทุกคนที่บ่าวพิมพ์ดีใจนำพี่น้องคนไทยหลายๆคน แล้วก็รวมถึงแรงงานคนลาวบ่นะ ถือว่าคลิปนี้บ่าวพิมพ์จะพาทุกคนไปเบิ่งเรื่องค่าแรงของแรงงานอยู่ที่เมืองไทยนะทุกคน บ่คิดเลยว่าค่าแรงวันหนึ่งจะได้หลายขนาดนี้ ซึ่งว่าอันนี้เป็นการเพิ่มค่าแรงล่าสุดของเมืองไทยกันเลยทุกคน ซึ่งว่าข้อมูลนี้บ่าวพิมพ์จะมาบอกทุกคนอย่างละเอียดกันเลยนะ และจะพาทุกคนไปฮู้จักว่าค่าแรงที่ว่าเพิ่มขึ้นในรอบนี้จะมีทั้งหมดจักจังหวัด หรือว่ากี่จังหวัดนั่นเองทุกคน ซึ่งว่าบ่าวพิมพ์ก็ได้รวบรวมมาให้ทุกคนได้ฮู้กันแล้ว และจะเป็นงานเกี่ยวกับประเภทใดที่ว่าจะมีการเพิ่มค่าแรงวันหนึ่งหลายขนาดนี้นะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้เฮาฮู้กันอย่างแน่นอน ก่อนจะไปรับชมคลิปทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดติดตาม พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของคุณพิมพ์โดยเด้อทุกคน มา เดี๋ยวเฮาจะไปฮู้จักกันเลยว่าการเพิ่มค่าแรงในมื้อนี้ที่บ่าวพิมพ์มาต้อนมาฝากนี้จะเพิ่มเท่าใด เพิ่มขึ้นมาเท่าใดจากมื้อก่อนนะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้เฮาฮู้กันอย่างแน่นอนนะ วันที่ 13 เมษายนที่ใกล้จะมาฮอดนี้ก็คือแบบจะมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาท 400 บาทต่อวันนะ ให้กับกลุ่มแรงงานหรือว่าพนักงานที่ว่าทำงานอยู่ที่ 10 จังหวัดของเมืองไทยนะทุกคน คณะกรรมการค่าจ้างมองว่าธุรกิจโรงแรมมีการเติบโตสูง และอยู่ใน 10 จังหวัดดังกล่าวมีรายได้จากการท่องเที่ยวจำนวนมากขึ้น ขอปรับราคาแรงงานขั้นต่ำ 400 บาท เฉพาะธุรกิจโรงแรมระดับ 4 ดาวขึ้นไป นำร่องให้พื้นที่ท่องเที่ยว 10 จังหวัดมีผลตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน 2567 เป็นต้นไป พร้อมความหวังในการปรับขึ้นราคาค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาททั่วประเทศ ที่ถือเป็นนโยบายที่เคยหาเสียงไว้ของรัฐบาลยุคท่านเศรษฐา ทวีสิน เริ่มใกล้เป็นความจริงมากขึ้น เมื่อการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2567 มีมติเห็นชอบปรับขึ้นราคาค่าจ้างขั้นต่ำวันละ 400 บาทของกิจการโรงแรม เพื่อใช้สำหรับนายจ้างและลูกจ้างที่ทำงานในสถานประกอบการประเภทกิจการโรงแรมตั้งแต่ระดับ 4 ดาวขึ้นไป และมีลูกจ้างตั้งแต่ 50 คนขึ้นไป โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน 2567 จะเริ่มนำร่องใน 10 จังหวัดนะทุกคน ซึ่งว่าอยากให้คนเข้าใจว่าการที่จะเพิ่มค่าจ้าง หรือว่าค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาทต่อเดือน ต่อวัน หลักๆก็คือจะให้เฉพาะกลุ่ม พนักงานหรือว่าแรงงานที่ว่าทำงานอยู่ที่โรงแรมระดับ 5 ดาวนะทุกคน ระดับ 5 ดาว หรือว่าเป็นโรงแรมที่ว่าค่อนข้างหรูแหละนะ ที่ว่าสร้างรายได้ให้กับจังหวัดหรือว่าเมืองนั้นๆ ที่ว่ามีรายได้เข้าจังหวัดหลาย หรือว่าโรงแรมนี้เข้าใจง่ายก็คือเป็นโรงแรมที่แบบรับนักท่องเที่ยวเข้ามาทำงานหลายนั่นแหละนะทุกคน ก็คือว่าเขาจะมีการเพิ่มค่าแรงให้พนักงานวันละ 400 บาท ถือว่าหลายแฮงนะทุกคน วัน 400 บาท ถือว่าสูงหลาย ซึ่งว่าต่อไปเดี๋ยวบ่าวพิมจะพาทุกคนไปฮู้จักว่า 10 จังหวัดที่ว่าจะได้ขึ้นค่าแรง 400 บาทต่อวันนั้นจะมีจังหวัดใดแด่นะทุกคน หนึ่งก็คือกรุงเทพมหานครนะ เฉพาะเขตปทุมวัน และเขตวัฒนา นี่ก็คือแบบอันดับที่ 1 นะทุกคน ที่ว่าจะได้มีการเพิ่มค่าจ้าง 400 บาทต่อวันนั่นเอง สองก็คือจังหวัดกระบี่ เฉพาะเขตองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนางนั่นเอง สามก็คือจังหวัดชลบุรี เฉพาะเขตเมืองพัทยา สี่ก็คือจังหวัดเชียงใหม่ เฉพาะเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ ห้าก็คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เฉพาะเขตเทศบาลหัวหิน หกก็คือจังหวัดพังงา เฉพาะเขตเทศบาลตำบลคึกคัก เจ็ดก็คือจังหวัดภูเก็ต และแปดก็คือจังหวัดระยอง เฉพาะเขตตำบลบ้านแพ เก้าก็คือจังหวัดสงขลา เฉพาะเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ 10 ก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานี เฉพาะเขตอำเภอเกาะสมุย ซึ่งว่าตามที่ว่าพิมพ์เบิ่งมานี่ก็คือ 10 จังหวัดที่ว่าจะได้มีการเพิ่มค่าแรงนะ ก็คือเป็นจังหวัดที่ว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หรือนักท่องเที่ยวหลายๆประเทศแหละ ที่ว่าชอบเข้าไปเที่ยวนะ แล้วก็เป็นจังหวัดที่ว่าขึ้นชื่อเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นส่วนใหญ่ที่ว่ามีการเพิ่มค่าแรง เพราะว่าสาเหตุหลักๆก็น่าจะมาจากการที่ 10 จังหวัดนี้สร้างรายได้มหาศาลให้กับเมืองไทยนั่นเอง ก็เลยว่ามีการเพิ่มค่าแรงให้กับ 10 จังหวัดที่ว่าเป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวนะ หลักๆก็คือระดับ 5 ดาว แล้วก็ต้องมีพนักงานอย่างน้อย 50 คนขึ้นไป จึงจะมีการเพิ่มค่าแรงให้วันละ 400 บาทนะทุกคน แต่บ่าวพิมก็บ่ฮู้ว่าแต่ละตำแหน่งนั้นจะได้เท่ากันหรือบ่นะ แต่อาจจะมีรายได้แบบต่างกันนะ ตามที่บ่าวพิมพ์เบิ่งทุกคน อันนี้ก็คือ 10 จังหวัด แล้วก็พร้อมกับสาเหตุที่ว่าบ่าวพิมพ์มาบอกว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องคนไทยที่ว่าได้เพิ่มค่าแรงวันละ 400 บาทนะทุกคน โดยสาเหตุการปรับขึ้นค่าจ้างในครั้งนี้ก็เนื่องมาจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจโดยตรงโดยรวมของประเทศ ซึ่งธุรกิจโรงแรมมีการขยายตัวสูงต่อเนื่อง และ 10 จังหวัดดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงนะ นั่นแหละคือสิ่งที่บ่าวพิมพ์อธิบายไปนะทุกคน สาเหตุหลักๆก็คือมาจากนี้เลยที่ว่ามีการเพิ่มค่าจ้างให้ ค่าแรงให้วันละ 400 บาทนะทุกคน และทั้งนี้คณะกรรมการค่าจ้างพิจารณาบนพื้นฐานของความเสมอภาค และรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย เพื่อให้นายจ้างและลูกจ้างสามารถประกอบธุรกิจและดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างเป็นสุข ซึ่งคณะกรรมการค่าจ้างจะติดตามผลกระทบที่เกิดจากการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำประเภทกิจการโรงแรม เพื่อพิจารณากำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำโดยความรอบคอบต่อไป ซึ่งการปรับค่าจ้างขั้นต่ำถือเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ที่ต้องการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาท ตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามาเป็นรัฐบาลจนถึง 600 บาท ภายในปี 2570 นั่นเองนะทุกคน โดยเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2567 ได้มีการปรับค่าแรงขั้นต่ำมาแล้วหนึ่งครั้ง จาก 330 บาท มาเป็น 370 บาทนั่นเอง ซึ่งได้ไม่เท่ากันทุกจังหวัด เป็นตามมติคณะกรรมการค่าจ้างไตรภาคี ที่ประกอบโดยฝ่ายลูกจ้าง นายจ้าง และภาครัฐ แม้นายกรัฐมนตรีจะขอให้ทบทวนปรับขึ้นเป็น 400 บาท แต่กรรมการไตรภาคีก็ให้เหตุผลว่าเป็นอัตราค่าจ้างที่นายจ้างสามารถจ่ายไหวและไม่กระทบกับผู้ประกอบการนะทุกคน หรือว่ากิจการนั่นเอง แต่ต่อมาเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2567 คณะกรรมการค่าจ้างได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการวิเคราะห์ และปรับปรุงสูตรการคำนวณอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ เนื่องจากไม่ได้มีการปรับสูตรมานานกว่า 10 ปีแล้ว ซึ่งจะศึกษาโครงการข้อมูลค่าแรงขั้นต่ำแบบละเอียด เพื่อนำไปใช้ปรับสูตรขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้สอดคล้องกับความเป็นจริงมากที่สุด โดยจะลงลึกเป็นรายพื้นที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนั่นเองทุกคนนะ ถึงว่านี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ทุกคนที่ว่าจะเกิดขึ้น เป็นรายได้ บ่าวพิมบอกเลยว่าเป็นรายได้ค่อนข้างจะสูงหลายต่อวันนะทุกคน ก็คือ 400 บาท ซึ่งว่าหายากหลาย 400 บาทตอนนี้เป็นค่าแรงที่ว่าขึ้นมาสูงหลายนะ จากที่ว่าเมื่อก่อนบ่าวพิมก็เคยนำเสนอเรื่องนี้แหละทุกคน เกี่ยวกับการขึ้นค่าแรงอยู่ที่เมืองไทย แต่ว่าช่วงนั้นก็มีข่าวลือมา แต่ว่าสุดท้ายก็ปรับขึ้นบ่ได้ มาปัจจุบันนี้ก็มีการปรับขึ้น แต่ว่าปรับให้เพียงแค่ 10 จังหวัดของเมืองไทยเท่านั้น โดยเฉพาะก็ปรับให้เฉพาะโรงแรมนะ ธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรม 5 ดาว 4 ดาว 5 ดาวขึ้นไป แล้วก็มีจำนวนพนักงานต้อง 50 คนขึ้นไป อันนี้ก็เป็นเรื่องดีที่ว่าเป็นข่าวดีเลยแหละ สำหรับคนที่ว่าทำงานหรือว่าพนักงานอยู่ที่โรงแรมนะทุกคน ถือว่าได้ค่าแรงค่อนข้างสูงกันเลยนะ มื้อนี้ก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้ทุกคนที่ว่าบ่าวพิมมาต้อนมาฝากนะ ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์บอกบ่าวพิมกันได้ พูดคุยกันได้อยู่ที่คอมเมนต์ทุกคน แล้วก็อย่าลืม FC คนไหนที่ว่ามีเรื่องราวดีๆ แล้วก็มีข้อมูลดีๆ อยากให้บ่าวพิมมานำเสนอก็สามารถคอมเมนต์บอกบ่าวพิมกันได้อยู่ที่คอมเมนต์ แล้วเจอกันคลิปต่อไปทุกคน มื้อนี้บ่าวพิมต้องขอลาไปก่อน ขอบพระคุณหลายๆ